สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำบาร์บนบาร์ล่าง เริ่มจากเปิดมีเดียมานะครับ เราเลือก อัตราส่วนแบบไหนดี แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วมาที่รูปภาพ แล้วเลือกพื้นสีนะครับ เราก็ขยับไปพื้นสี เอาสัก จริงๆเราควรจะทำตามพื้นสีที่มีความยาวตามคลิปที่เราจะทำนะครับ แต่นี้เรา เอาสักสามสิบวินะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้ครับเราจะต้องเปลี่ยน พื้นสีดำให้ เราจะต้องเปลี่ยนพื้นสีดำเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว สีเขียวสว่างสว่างแบบนี้นะครับ กดถูก จากนั้นเราก็ทำบาร์เลยครับ ไปที่ layer วาดรูปนะครับ วาดรูปแล้วเปลี่ยนตัวนี้เป็นสีทึบ แล้ว เป็นสีเหลืองนี่นะครับ ปีนี้เป็นสีของสีเหลือง เหลืองไข่นะครับ กดถูกครับ แล้วก็ ลาก กดถูกนะครับ อันนี้บาร์ล่าง บาร์บนเราก็ copy เอาครับ คัดลอก เสร็จแล้วก็ลากขึ้นไปไว้ข้างบนแน่ แล้วเราก็ ใส่ ข้อความของเราเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวผมจะใส่เป็น มีมาร์เก็ตนะครับ ลำปาง
ก็ขยับให้เต็ม แล้วก็ ลากครับ ลากให้มันสุดเลย อ่า เสร็จแล้วข้อความของบาร์ล่าง ใส่เป็นอัก
สอนนะครับก็ใส่ไปครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ ถนน วัฒนธรรม ท่ามะออ แต่มันตัวเล็กไปนะครับ ฟอนต์ครับ ฟอนต์นี้เป็นฟอนต์ใหม่นะครับ ถ้าใครใช้แบบเสียตังค์จะมีฟอนต์ใหม่ให้ใช้ เอ๊ะมัน เป็นสองบรรทัดดีกว่า ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น
ได้แล้วครับ ก็ขยับให้สุดนะครับ อ่า ครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วครับ บาร์บนบาร์ล่าง ทีนี้คลิปล่ะครับ คลิปเราเอามาจากไหน เราก็ทำเหมือนเดิมไงครับ ก็คือเอาคลิปมาแปะ ตรงเขียวๆ เราก็จะได้บาร์บนบาร์ล่าง หรือถ้าเรามีรูปแบบนี้นะครับ รูปแมว มันบังตัวหนังสือนะครับ เอามันไปไว้ข้างหลัง อ่า พิง เราก็ได้แล้วนะครับ V Market LAMPANG ถ้าเมื่อกี้เราเอา คลิปมาวางแปะไว้ตรงสีเขียวก็ได้หนึ่งคลิป แต่ถ้ามันมีอะไรเกินออกมาแบบนี้แล้วเราคลิปมาแปะมันก็จะบัง แต่ทีนี้เรามีวิธีครับที่จะให้มันไม่บัง ก็คือการใช้ Chroma Key เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่ามันคืออะไร ครับ พอได้คลิปมาหนึ่งคลิปแล้วนะครับ เราจะเริ่ม ทำบาร์บนบาร์ล่าง เราจะมาเริ่มที่ media นะครับ เรายังเลือกที่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอ่า ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถูก อันนี้มันเป็นถ่ายแนวตั้งมาเนาะ มันไม่เต็มเราก็ ขยายก็ได้ครับ ขยายให้เต็ม เสร็จแล้วนะครับ ลองเล่นดู อ่า นี้เราก็เอาไฟล์ที่เราทำก่อนหน้านี้มา แต่เราไปที่ layer เสร็จแล้วก็ไปที่ media แล้วก็เลือกที่ ที่มัน Export มาเมื่อกี้นะครับ เป็นแมว ครับ ทีนี้มันจะ สีเขียว ทับเนาะ มันจะทำให้ไม่เห็นพื้นหลัง วิธีการก็คือ เอานิ้วแตะที่ layer ที่สอง แล้วไปตรงเครื่องหมายนี้นะครับ เครื่องหมายนี้จะพิเศษนะครับ ก็ไปกดเปิด ครับ นี่ครับ เห็นว่าตรงเขียวๆตรงจุดนี้นะครับ ก็จะทำให้ตรงเขียวๆหายไป เสร็จแล้วเราก็กดถูก อ่า ก็นี่ครับ เราก็ได้ layer เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ได้ผลยังไง เอามาแชร์ให้ดูบ้าง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ